สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเมตตาสถาพรสิริกุลนะคะ หรือคุณครูมีชื่อเล่นเรียกว่าคุณครูแป้งค่ะ คุณครูแป้งนะคะ เป็นคุณครูระดับปฐมวัยนะคะ ปีที่ 1 ค่ะ วันนี้คุณครูแป้งมีกิจกรรมบูรณาการทักษะการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับไก่ และกล่องการเรียนรู้มหัศจรรย์ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ที่เด็กๆจะได้รับนะคะ 1 เลย 1 จะได้เด็กจะได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับไก่ค่ะ 2 เด็กๆจะได้เรียนรู้ทักษะกระบวนการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงค่ะ และ 3 เด็กๆจะได้ฝึกความกล้าแสดงออกในการตอบคำถามนะคะ พร้อมแล้วเชิญไปรับชมได้เลยค่ะ โอเค เด็กๆค่ะพร้อมแล้วหรือยังคะ วันนี้เด็กๆอยากรู้ไหมว่าคุณครูแป้งมีอะไรมาฝากเด็กๆ แต่ก่อนอื่นนะ เราต้องมาเรียกสมาธิก่อนค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนั่งยืดตัวตรง เรามาร้องเพลงสวัสดีทักทายก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว มาร้องพร้อมกันเลยทำท่าตามคุณครูแป้งด้วยนะ สวัสดี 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 แสนยินดีที่มาพบกัน วันนี้เธอและฉันมาพบกัน สวัสดี สวัสดี โอเค เด็กๆนั่งตัวตรง เอามือเก็บกอดอกไว้เลยนะคะ แล้วปิดปากด้วยนะเด็กๆค่ะ แล้วตั้งใจฟังนะ ว่าวันนี้คุณครูแป้งมีอะไรมาให้เด็กๆทำ ฟังคำใบ้ก่อนนะคะ คำใบ้ของคุณครูแป้งก็คือ เอ๊ะ อะไรนะ ร้องกระตักกระตัก นี่นะ กระตักกระตัก มันสามารถเดินก็ได้ค่ะเด็กๆ มันบินก็ได้ด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งมันออกลูกเป็นอะไรนะ วงรีลี เรียกว่าไข่ เด็กๆลองเดาซิว่าวันนี้คุณครูแป้งจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร เอาใหม่นะ กระตักกระตัก มันร้องกระตักกระตักค่ะ แล้วมันสามารถเดินก็ได้ มันบินก็ได้ ออกลูกเป็นไข่ เด็กๆลองทายซิว่าคืออะไร ไหนบอกคุณครูแป้งสิคะ อะไรนะ เฮ้ย ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าใช่ที่เด็กๆบอกคุณครูแป้งหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อะไรคะเด็กๆคะ เมื่อกี้เด็กๆทายกันถูกหรือเปล่า นี่เลยที่คุณครูแป้งหยิบมา คืออะไรคะ ไก่ เก่งมากค่ะ คือไก่นะ เอ๊ะเด็กๆคะ ไก่ร้องยังไงคะ กระตาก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 ใช่ไหมคะเด็กๆ อ้าวโอเคเลย แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ ว่าไก่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรคะ Chicken Chicken ต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูแป้งนะ มีอะไรจะให้เด็กๆดู เอ๊ะ มันมีอะไรอยู่ในกล่องนี้นะ ปิดตาก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ ช่วยคุณครูแป้งนับนะ 1 2 3ว้าว เด็กๆคะ นี่เลย คืออะไรคะเด็กๆทราบไหม อันนี้คือหมวกไก่ค่ะ หมวกไก่ เดี๋ยวคุณครูแป้งขออนุญาตใส่หมวกไก่สักครู่หนึ่งนะคะ เตรียมพร้อมก่อนนะ เตรียมพร้อมก่อน เตรียมพร้อมก่อน ตึ๊ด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  นี่เลย ได้หมวกไก่แล้วค่ะเด็กๆคะ เด็กๆอยากได้หมวกไก่แบบคุณครูแป้งไหมคะ ถ้าอยากได้นะ วันนี้มาช่วยคุณครูแป้งทำกิจกรรมก่อนนะ อันดับแรกเลยเด็กๆคะ ยืนขึ้นค่ะ ยืน มาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะตามคุณครูก่อนนะคะ วันนี้คุณครูแป้งมีเพลงเกี่ยวกับไก่มาฝากเด็กๆค่ะ ชื่อเพลงว่า Chicken Dance นะคะเด็กๆ แต่คุณครูแป้งขอมาทบทวนท่าก่อนนะ มีท่าทั้งหมด 4 ท่าค่ะ ท่าที่ 1 นะคะ จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ ท่าที่ 2 ไก่กระพือปีกค่ะ ปับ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 ท่าที่ 3 ย่อตัวลงค่ะ ท่าที่ 4 ตบมือ 3 ครั้ง 1 2 3 อีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่าที่ 1 จิ๊บจิ๊บจิ๊บท่าที่ 2 ไก่กระพือปีกค่ะ ปับปับปับท่าที่ 3 ย่อตัวลง ท่าที่ 4 ตบมือ 3 ครั้งค่ะ 1 2 3 ถ้าพร้อมแล้วมาเต้นพร้อมคุณครูเลยค่ะเด็กๆ ดนตรีมาค่ะ โอเคค่ะเด็กๆค่ะเมื่อกี้เต้นออกกำลังกายกับคุณครูแป้งไปแล้วชื่อเพลงว่าอะไรคะ Chicken Dance เป็นยังไงเด็กๆสนุกหรือเปล่า ถ้าใครอยากจะกลับไปเต้นฝึกต่อที่บ้านนะคะเด็กๆเข้าไปที่ลิงก์ YouTube เพลง Chicken Dance เพลงนี้ได้เลยนะคะเด็กๆค่ะแล้วเด็กๆกลับไปทบทวนเต้นฝึกเต้นฝึกเคลื่อนไหวร่างกายกันที่บ้านด้วยนะคะเด็กๆโอเคต่อไปเรามากิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะก็คือการเล่านิทานค่ะเด็กๆค่ะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆนั่งลงให้เรียบร้อยเลยค่ะ ค่ะเด็กๆค่ะวันนี้คุณครูแป้งมีนิทานเรื่องกระตากกระตากมาฝากเด็กๆนะคะถ้าพร้อมจะฟังแล้วเด็กๆนั่งให้เรียบร้อยเลยนะ มาฟังกันเลยนะคะ ไก่กระตากกระตากนกน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องไม่เหมือนไก่จิ๊บตากจิ๊บตาก ไก่กระตากกระตากผึ้งน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องไม่เหมือนไก่หึงตากหึงตาก ไก่กระตากกระตาก แมวน้อยอยากกระตากเหมือนไก่ เพื่อนเพื่อนหัวเราะชอบใจร้องไม่เหมือนไก่เมียวตากเมียวตาก เด็กๆคะเมื่อสักครู่นี้เด็กๆฟังนิทานไปแล้วนะชื่อเรื่องว่า กระตากกระตากค่ะเอ๊ะเด็กๆคะพี่ไก่ของเราพาเด็กๆไปเจอเพื่อนๆสัตว์มากมายเลยเด็กๆจำได้หรือเปล่าคะว่าพี่ไก่พาเด็กๆไปเจอสัตว์อะไรบ้างเอ๊ะสัตว์อะไรนะบินอยู่บนท้องฟ้าร้องจิบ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  คืออะไรคะ นกนั่นเองค่ะนกนะคะต่อไปพี่ไก่ก็พาเด็กๆไปเจอสัตว์อีกหนึ่งตัวมันชอบส่งเสียงร้องฮึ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 งคืออะไรคะเด็กๆคะ ผึ้งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะพี่ไก่ก็พาเด็กๆเดินทางไปกระตากกระตากไปเจอเพื่อนอีกหนึ่งตัวมันร้องเมียวเมียวคืออะไรคะเด็กๆคะ แมวนั่นเองค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะพี่ไก่พาเด็กๆไปเจอเพื่อนๆมากมายเลยตัวแรกก็คือ นกค่ะ ตัวที่สองก็คือผึ้งค่ะ และตัวสุดท้ายก็คือพี่แมวเมียวเมียวนะคะเด็กๆคะรวมแล้วพี่ไก่พาเด็กๆไปเจอสัตว์ทั้งหมด3ตัวเลยนะคะเด็กๆโอเคค่ะเด็กๆคะวันนี้คุณครูแป้งมีนิทานเรื่องอะไรมาฝากเด็กๆนะคะบอกคุณครูอีกทีสิ กระตักกระตักเป็นเสียงร้องของ ไก่ค่ะ เอ๊ะแล้วไก่ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ Chicken เก่งมากค่ะเด็กๆค่ะวันนี้พี่ไก่กระตักกระตักของเราพาเด็กๆไปรู้จักเพื่อนของเขา3ตัวเลยก็คือพี่นก พี่ผึ้งแล้วก็พี่แมวนะคะเด็กๆค่ะ โอเคค่ะเด็กๆค่ะท้ายกิจกรรมนี้นะคะคุณครูแป้งมีแบบฝึกหัด แอปพลิเคชัน Word Wall มาให้เด็กๆได้ฝึกทำกันนะคะเด็กๆค่ะโดยแอปพลิเคชันจะหน้าตาแบบนี้เลยจะมี QR code นะคะเด็กๆเอาโทรศัพท์มาสแกน QR code ได้เลยนะคะโดยเด็กๆสแกนเสร็จปุ๊บเข้าไปเด็กๆจะเจอหน้าตาแอปพลิเคชันแบบนี้ค่ะชื่อเกมว่า ไก่หนูอยู่ไหน โดยภาพมันจะขึ้นให้ตามสไลด์นี้เลยนะคะโดยหน้าตาเกมจะมีหมายเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ให้เด็กๆดูที่หมายเลขนะแล้วทายว่าเอ๊ะไก่จะแอบซ่อนอยู่ที่หมายเลขใดเด็กๆก็เอามือจิ้มเข้าไปได้เลยค่ะสมมติเด็กๆเอ๊ะต้องอยู่เลขหนึ่งแน่ๆเลยลองเอานิ้วจิ้มเข้าไปเลขหนึ่งเปิดภาพมาเอ๊ะใช่ภาพไก่ไหมนะคะเด็กๆคะคุณครูแป้งฝากเด็กๆกลับไปทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับแอปพลิเคชันนี้ด้วยนะคะโดยง่ายๆเลยให้สแกน QR code เข้าไปนะคะเด็กๆคะวันนี้คุณครูแป้งจบกิจกรรมแต่เพียงเท่านี้นะฝากเด็กๆไปทบทวนใบงานและท่องคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องไก่ด้วยนะคะเด็กๆคะสวัสดีค่ะ